แม่ปล่อยให้ลูกทำกิจกรรมต่างๆ เล่นได้เต็มที่เลยค่ะ โดยเฉพาะมุมที่เขาจัดให้มีการเล่นบทบาทสมมติอันนี้นะคะ เป็นการฝึกให้ลูกใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและจินตนาการได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ พอใกล้เข้าขวบปีที่ สาม แม่สังเกตว่าน้องชอบเล่นอะไรที่ต้องมีการออกกำลังกายต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆนะคะ ซึ่งบางครั้งก็ติดเล่นเกินไปจนไม่ค่อยทานอาหารแถมบางมื้อยังไม่ยอมทานเนื้อสัตว์ที่เป็นแหล่งโปรตีนอีก กลัวว่าลูกจะเริ่มตัวเล็กกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วแม่ก็เลยต้องหาอาหารเสริมที่จะมาทดแทนโปรตีนส่วนที่ลูกอาจขาดไป แม่เลือกเวย์โปรตีน PROPLUS รสชาติ double chocolate อร่อยทานง่าย เหมาะมากเลยในช่วงเวลาเร่งรีบในตอนเช้าๆ เพราะว่าเตรียมสะดวกและรวดเร็วแค่ฉีกซองใส่แก้วผสมน้ำเปล่า แล้วก็ shake ๆแบบนี้ได้เลย PROPLUS ใช้เทคโนโลยีคริสตัลเจลเพิ่มการดูดซึมของสารอาหาร Made in ยู เอส เอ และได้รับการรับรองจากสามสถาบันที่น่าเชื่อถือได้ มีส่วนในการเพิ่มกล้ามเนื้อสูงเร็วให้ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกน้อยถึง สาม เท่า มีโปรไบโอติก พรีไบโอติก และเบต้ากลูแคนจากยีสต์ มีไฟเบอร์สูง และตัวนี้เขาไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ใครที่กังวลว่าลูกน้อยจะได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอแนะนำให้ลองเลย